นี่เจอลำโพง เจอลำโพง ต้องอยู่หน้าลำโพง นะไปเลยไปเลยไปเลยไปไปเต้นไปเต้น ไปเวไปเต้นไปเต้น น่ะน่ะ น่ะ น่ะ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  เออ ดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึง โอ้ยเว หลบเขาหน่อย เต้นหลบหน่อย นะ ใส่เอวใส่เอว ใส่เอว <laughs> บ๊ายบาย
Morning นะครับและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับก็อัปเดตหน้าเทรดของหุ้นที่ติดสแกนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อย่างตัว NAT เนี่ยก็เป็นจังหวะของ day trade นะอันนี้ก็กระชากไปอีกแล้วนะครับ ถ้าดูใน time frame เล็กเนี่ยไม่สวยแล้วนะ อันนี้บอกเลยนะไม่สวยแล้ว stop loss จะอยู่ที่ 7.35 นะครับ อย่างสมาร์ทเปิดมาจบเกมเลยเว้ย ไม่ไปต่อนะเปิดย่อแล้วก็จบเกมเลยฮะน่าจะ เกือบฟลอร์ นะครับตรงนี้ไม่ใช่จุดซื้อนะครับตรงนี้ต้องหนีแล้วนะฮะ NRF โอ้ยโอ้ยังใจดีว่ะยังย่อลงมาให้โซนนี้อยู่นะจับตาดูดีๆนะครับ AI ไม่สวยนะ BJC โอเคพักสวยใช้ได้นุสายังอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรคิสยังอยู่ที่เดิมนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวดัชนี เป็นไงโอ้แล้วเปิดขึ้นไปทำไมอ่ะ ฮะถ้าจะลงมาลึกขนาดนี้คุณพี่จะเปิดขึ้นไปทำไมนะครับเพราะฉะนั้นให้ที่เดิมเนาะ ก็ แนวรับแนวต้านอยู่ที่1385นะครับข้างล่างจะเป็น1375ส่วน S50 ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ S50 เนี่ยก็เหมือนกันนะตรงนั้นบอกว่าอะไรนะถ้าเกิดขึ้นไปแล้วมันยืนไม่ได้ในจังหวะที่2เนี่ยฮะยืนไม่ได้ในจังหวะที่2ก็จะเป็นการเปิด short นะครับเปิด sell เปิด put ลงมาแต่ตรงนี้นะครับยังไม่ทำอะไรนะตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับผมก็เชื่อว่าไอ้ตัว TFEX ก็น่าจะคล้ายๆกันครับก็คือยังไม่มีสัญญาณเป็นจุดที่นะครับสำหรับคนที่ follow sell follow short ลงมานะครับเพื่อ take profit ทำกำไรจริงจริงๆอะ take profit ทำกำไรได้เลยนะครับทีนี้ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะมาชนรับหรือมันจะขึ้นไปชนต้านนะเพราะตรงนี้หลอกกันอย่างเดียวเลยนะจังหวะนี้เน้นแต่การหลอกอย่างเดียวนะครับแนวรับตรงนี้อยู่ที่ 842 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 848 ครับผม เดี๋ยวเรามาดูหุ้นติดสแกนของวันนี้ เริ่มจากชุดที่ต้องระวังเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวแรกคือ BE8 ในจบเกม เรียบร้อยนะครับทำฐานไม่ได้แล้วก็หลุดโลลงไปก็ต้องกลับมา นับกันใหม่นะครับ ว่า มันจะเริ่มกลับมาทำฐานอีกเมื่อไหร่นะครับแต่ตรงนี้ต้องถอยแล้วนะครับ ตัว DCC นะครับ DCC เนี่ยเกิดโลตรงนี้ เนี่ยโลที่ 183 อาการเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ นะถ้าไม่ทำโลอีกแต่จริงๆการพักมันไม่สวยเนาะ การพักอย่างของชุดแรกนะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยการพักชุดแรกเป็นการพักแบบแฟตนะครับก็คือตีออกข้าง แต่การพักชุดที่2เนี่ยมันซิกแซกชัดๆนะฮะกลัวอย่างเดียวคือกลัวหลุด low เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆอ่ะให้ stop ไปแล้วเนาะที่ 187 นะครับ ควรจะถอยตั้งแต่ชุดของการหลุด low นะครับ ตรงนี้มองว่าเป็นเพียงการเด้งเพื่อหาจังหวะในการลงต่อนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ออกก็ stop loss จะกลายเป็น 1.83 แทนนะครับ ต่อด้วยตัว PTT ตรงนี้ชนต้านคิดว่าย่อนะครับ ก็เตือนว่าให้ทำกำไรไว้บ้างนะ แล้วก็ stop loss ตรงนี้อยู่ที่ 35 บาท SCB อันนี้จบเกมนะครับ มีแรงสวนขึ้นก็จริงครับ แต่ก็จบอยู่ดีฮะ เพราะว่ามันหลุด low ลงมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีจุดเล่นไม่มีจุดเข้าเนาะ KTB อันนี้ผมเตือนมาเป็นชาติแล้วเนาะ ตั้งแต่ชุดที่เขาร่วงลงมานะครับเนี่ยชุดนี้ แล้วผมก็บอกตั้งแต่วันที่มันร่วงเลยนะครับว่ามันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังเข้ามาเถียงอยู่เลยนะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทรงเนี้ยมันต้องไปได้ดิเนี่ยเห็นไหมแล้วก็หาว่าผมบูลลี่ฮะ บูลลี่หุ้นนะครับแบบลงมาแล้วนี่ไงนี่ไงแท่งนี้ขึ้นมาแล้ว มันจะกลับตัวแล้ว ก็ดูกันยาวๆแล้วกันนะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนนะว่าสุดท้ายก็หลุดโลเรียบร้อย ลักษณะอย่างนี้ก็ฟันธงนะครับ ลงยังไงก็ลงต่อครับ แต่ว่า สุดท้ายลงมันก็ต้องกลับคืนขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีหนึ่งครับว่าจุดซื้อของเขาจะอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเตือนแล้วแบบ มันไม่ดีก็จะไม่ดีตลอดไปทั้งปีทั้งชาตินะสุดท้ายมันก็กลับมาดีอยู่ดีนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนั้นนะถ้าเกิดเราถอยแล้วเราก็จะไม่โดนโซนประมาณนี้นะครับ แต่มาคือ BCP BCP ไม่ใช่ไม่สวยแต่ชนต้าน อย่างปตทเมื่อกี้เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่สวยนะ แต่มันชนต้านนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าจะมีโอกาสย่อได้ ตรงนี้ take profit ทำกำไรไม่น่าเกลียดนะครับCENTEL นี้มองจบเกมว่ะ คือลักษณะของ การย่อมาชนฐานเนี่ย มันไม่ควรชนบ่อย นะครับ การชนบ่อยในลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่ได้หมายถึงแบบจะไม่ลงแล้วนะ การมาชนบ่อยๆเนี่ยมีโอกาสในการหลุดค่อนข้างสูง สำหรับตัว CENTEL เนี่ยผมเชื่อว่าพอหลุดแล้วจะมีจังหวะเล่นเลย นะครับ เดี๋ยวรอดูอ่ะแต่ตอนแรกเนี่ยลุ้นให้มันหลุดลงไปก่อนนะครับ ตัดด้วยคอมเซเว่นก็ลุ้นมาตั้งนาน มีแรงดึงแรงโอ้โหอะไรกันตั้งเยอะตั้งแยะสุดท้ายจบเกมนะครับคอมเซเว่นไปรอโซนประมาณ20กว่าๆนะครับถึง21บาท แล้วก็ดิโต้ตรงนี้ก็ย้ำฐานมากเกินไป แล้วมันอยู่ในโซนบนก็จริงครับเนี่ยเป็นการพักอยู่ในโซนบนครับแต่มันย้ำฐานย้ำฐานย้ำฐานย้ำบ่อยเกินไปครับมองว่ามีโอกาสร่วงลงมาครับใครที่ชอบดิโต้รอข้างล่างนะประมาณ 22.5 คามาดนี่ก็เหมือนกันครับ นะ แท่งเนี้ยโอเคเลยฮะแท่งนี้โอเคตรงเนี้ยต้องสงสัยแล้วฮะอันนี้จบเกมตั้งแต่ข้างบนแล้วนะครับแล้วก็ร่วงลงมาแล้วก็ยังลงต่อก็น่าจะหลุดนะครับตรงนี้คิดว่าหลุดยังไงก็หลุดนะฮะ 14.2 ก็หลุดแล้วก็น่าจะมาเจอข้างล่างประมาณ12บาทกว่าๆนะครับ ต่อด้วยตัว JKN อันนี้น่าจะจบจริงๆแล้วนะครับนะเพราะว่าลงมาซะลึกเลยนะใครที่รอเล่นเดี๋ยวรอ price action ข้างล่างค่อยว่ากันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นชุดสวยของวันนี้กันบ้างมีใครบ้างนะครับเริ่มจากตัว AKP นะครับ AKP เนี่ยมีสัญญาณที่แบบเขียวกลืนแดงกลืนตั้ง3แท่งนะกลืนทีเดียว ถือว่าเจ๋งนะแล้วก็อยู่ในโซนของ ฐานของเขาด้วยนะครับ stop loss จะอยู่ที่1บาทถ้วนนะครับแนวต้านประมาณ 1.15 จนถึง 1.20 นะครับแล้วก็ NSL นะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามเรามาเนาะเราจะเห็นตั้งแต่ชุดตรงนี้ นะครับที่ ขึ้นมาแล้วก็มีการพักตัวอันนี้นานไปนิดนึงไม่คิดว่าจะพักตัวนานขนาดนี้แต่ก็ อันนี้ไปต่อแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากจะรอได้ของก็ แนวรับประมาณ 20.5 เป็นการย่อเพื่อไปต่อนะครับ CPF นี่ V shape เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เตรียมไป test 19 บาท stop loss 17.70 ซัตโก้นะ รอดูนะครับรอดูสัญญาณตอนนี้พักแปลกๆเหมือนกับที่ผมได้บอกกับเพื่อนๆเอาไว้นะครับว่าหุ้นแม็กเนี่ยมันพักแปลกๆจำได้ไหม ผมพูดน่าจะประมาณวันไหนอะวันที่13ไหมหรือไม่ก็วันที่14นะน่าจะพูดประมาณ2วันเนี้ยนะครับบอกว่ามันพักแปลกๆเพื่อรออะไรบางอย่าง ไม่รู้แต่ทรงเนี้ยน่าจะขึ้นนะมันก็ขึ้นต่อจริงๆครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาไอตัวซัตโก้จะอารมณ์คล้ายๆกันครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องมี stop loss เสมอนะตรงนี้ผมให้ stop loss ที่ 4.86 นะครับ TTB นะตอนนี้นี่ขึ้นย่อยสวยแต่สวยปุ๊บขึ้นมาชนต้านกดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้มันเบรกก่อนแล้วกันนะครับ 1.88 นะแต่คิดว่าโอกาสเบรกจะค่อนข้างสูงแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นมาก็ stop loss 1.82 เนาะแล้วก็ AIT อันนี้สวยน่าจะเบรกได้นะครับน่าจะเบรก4บาทได้เลยนะ stop loss จะอยู่ที่ 3.80 True เหมือนกันนะครับตอนนี้น่าจะเบรกได้นะ 6.6 เนี่ยน่าจะไปชนแบบ7บาทได้นะครับ stop loss จะอยู่ที่ 6.20 นะครับแล้วก็ EON เนี่ยมองว่ามันใกล้ stop loss นะครับทรงไม่ได้สวยมาก นะบอกเลยนะครับค่อนไปทางไม่สวยด้วยซ้ำนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 48.5 แนวต้านอยู่ที่ 157 อันนี้ Risk to Reward มันคุ้มนะครับ ก็เลยมาให้ดูแล้วก็ตัว Auction นะ Auction ออกข้างนานมากแล้ว นะครับ อารมณ์ก็เหมือนกับ NSL นะครับ รอแค่พุ่งขึ้นมาทีเดียวนะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครมีของแล้วมันกระชากขึ้นมาทีเดียวเนี่ย ขายได้เลยนะ อาจจะแบบ 11.3 11.5 เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลุ้นรอดูนะครับ ถัดมาคือดูโฮมดูโฮมเนี่ยก็คล้ายๆกัน นะ ไม่รู้ว่ารออะไรนะครับ แนวต้านดูโฮมอยู่ที่ประมาณ 12 บาท stop loss อยู่ที่ 10.6 อ๋อ stop loss auction นะครับ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับใช้ 10.50 ใครที่รับความเสี่ยงได้มากใช้ 10.10 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ IVL IVL ชุดนี้ไม่สวยนะพูดตรงๆ แต่ว่าให้เน้นเล่นกันแบบ 3 วัน 5 วัน ถือกันแบบสั้นๆ แบบสั้นมากๆนะครับ stop loss อยู่ที่ 23 บาทถ้วน แนวต้านประมาณ 24ถึง 24.5 ครับผม โอเค วันไหนที่ผมไม่ได้เลือกหุ้นเว้ย จะมีคน inbox มา <laughs> มาหาหลังไมค์บอกว่าอาจารย์วันนี้day trade เลือกอะไรดีถ้า run trend เลือกอะไร โอเคนะผมจะพยายามไม่ลืมนะ วันนี้นะครับ ถ้าเป็น run ในระยะสั้นนะ run ในระยะสั้นโอ้ผมชอบหลายตัว CPF ผมก็ชอบ เพราะว่า V shape มาแล้ว Auction เนี่ย Auction เนี่ยคือรอเลยนะ รออีกนิดเดียวนะครับ เอาเป็นว่า ผมมองทั้งคู่แล้วกันนะCPF แล้วก็ Auction แล้วแต่เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะชอบตัวไหน แล้วก็ถ้าเกิดเล่นเร็วนะครับ ตรงนี้มีโอกาสเร็วกว่านะตัวซัตโก้นะ ก็ อาจจะไม่จบใน day อ่ะคือถ้าเกิดสมมุติว่าปั้งขึ้นมานะ สมมติปั้งขึ้นมา อาจจะไม่จบก็คือแบบถือ run นี้สัก3-5 วันนะครับ แต่ถ้าเป็นของตัว Auction กับ CPF เนี่ยอาจจะแบบ อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นะครับ โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคำถามท้ายคลิป แต่ก่อนจะไปดูคำถามนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ตอนนี้เราเปิดรับนักเรียนนะครับ VP รุ่นที่ 3 ในคอร์ส VP จะมีอะไร เราจะพาดูหน้าเทรดทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตลอดระยะเวลา 1 เดือนนะครับ1เดือนนิดๆด้วยซ้ำนะครับในความเป็นจริง แล้วก็ จะพาสอน ตัวพื้นฐานหุ้นที่เพื่อนอยากเรียนนะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสอนดู bid offer แน่นอนนะครับ สอนดูโครงสร้างราคาอันนี้ทุกคนชอบมากคือพูดแล้วแบบเออราคาย่อลงมาในลักษณะนี้ควรที่จะเล่นตำแหน่งไหนการวางแผนเทรดในระยะแบบ 3 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยโครงสร้างราคาจะช่วยได้ดีมากๆนะครับ หรือว่าจะเล่นสั้นก็สามารถ adapt ตัวโครงสร้างราคามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวพื้นฐานนี้เราสอนอยู่แล้วนะการใช้โปรแกรมการตั้งค่าสูตรสแกน แจกสูตรสแกนทุกอย่าง คือค่อนข้างเรียบร้อยนะครับในคอร์สนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครสมัครภายในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะรับสิทธิ์ Early Bird ด้วยนะครับ ก็เป็นค่าคอร์สในราคาถูกนะครับ ถ้าเกิดสมัครในเดือนมีนาคมก็อาจจะมีปรับขึ้นมานิดหน่อยเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยนะครับ ของวันนี้ขอแนวโน้ม PTTGC สวย บอกเลย น่าจะยังสวยอยู่นะเนี่ยฮะยังสวยอยู่สวยสวยมากครับ มีโอกาสขึ้นไป test แบบ 40 บาทได้เลย SCI ล่ะครับ SCI หรือ SCL อ่ะ ฮะ SCL SCI มันมีไหม มีด้วยเว้ย ก็เอาเป็น SCI แล้วกันเนาะ เพราะว่าถาม SCI นะน่าเล่นไหมคะได้มา อ๋อ SCI จริงๆอ่ะ 1.05 จะไป ต่อถึงแนวต้านสักเท่าไหร่ SCI น่าเล่นไหม ก็เล่นสั้นๆนะครับ แนวต้านก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับ 1.20 stop loss อยู่ที่บาทถ้วนนะครับ แนวโน้ม TTB อันนี้ผมตอบไปแล้วเนาะ สมาร์ทงบจบข่าวค่ะเออจบจริงๆครับ STC ทำเหมือนกันไหมคะ ขอแนวโน้มรอฟังมุมมองอาจารย์ STC นะครับ STC ไม่เหมือนครับ ส่งคนละเรื่องกันเลยนะ กับตัวสมาร์ทตรงนี้ยังไม่ได้เบรกกรอบยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ก็ยังไม่มีชุดกลับตัวยังไม่มีสัญญาณยังไม่มีอะไรเลย นะก็ยังอยู่เฉยๆของเขานะครับ volume น้อยมากๆนะครับ จริงๆไม่ควรเล่นด้วยซ้ำนะครับ ตัวหุ้น 75 สตางค์เล่นกันทีหนึ่งแค่ 70,000อันนี้ 15,000ด้วย ช่องละ 15,000นะครับ ใช้เงินแค่ประมาณ10,000ก็น่าจะกวาดช่องได้เลยอ่ะเออก็แนะนำว่าไม่ควรนะครับควรอยู่ห่างๆเอาไว้นะ ส่วนตัวสมาร์ทนั้นเนี่ยในคลิปที่เล่าเมื่อวานเนี่ยได้เล่าไปแล้วนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูกับหุ้นอีกตัวหนึ่งว่า เอ้ย ลองดูนะว่าตัวไหนมันดีกว่าให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองนะครับ ซึ่งตัวนั้น เออเว้ย มันค้างอยู่นะ เดี๋ยวรอดูนะผมบอกแล้ว รอดูผมพูดไว้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16เออเดี๋ยวรอดูว่ามันจะไปถึงเป้าที่ผมบอกไว้หรือเปล่านะครับ Price action กราฟแท่งเทียนปกติดู time frame เท่าไหร่ครับ ปกติดู time frame day ครับ แต่จริงๆ time frame อื่นก็ดูได้ มันต้องดูบริบทขึ้นตรงนั้นด้วยนะครับเออแต่หลักๆ ผมดู time frame day ขอแนะนำ CV ค่ะ CV โอ้ CV ไม่ไปแล้วล่ะครับนะมันย่อลึกเกินไปครับ ตรงนี้ก็จริงๆ ถอยออกได้เลยครับ หรือจะใช้ stop loss ที่ 53 ตังค์ก็ได้ครับ ORI ลงต่อหรือ พักตัวครับ ORI ชุดนี้เป็นแค่การพักตัวนะครับ ซึ่งพักตัวชุดนี้มันสามารถลงต่ำได้ถึง 7.95 เลย ก็ใครที่ซื้อไปแล้วนะครับ อาจจะไปรอถัวไม้2ข้างล่างนะเพราะว่าชุดนี้มันยังไม่จบนะครับ TTA ทุน 6.25 ลุ้นไปโซน 7.2 หรือโดดหนีดี 7.2 เป็นไปได้นะ แต่จะโดดหนีเลยก็ได้ หรือขายบางส่วนก็ได้ เอากลางๆไว้ก็ได้ คือหุ้นเนี่ยมันไม่ได้บังคับว่าคุณซื้อมา 10,000 หุ้น คุณจะต้องขายทีเดียว 10,000 หุ้นนะ คุณซื้อมา 10,000 หุ้น คุณจะถักขายทีละ 2,000 ก็ได้นะ คุณจะขาย 3,000 ก็ได้ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นแบ่งก็ได้นะครับ ถ้าแบบว่ากลัวแบบบาดเสียวอะไรอย่างนี้ CV แท่งแดงวันพฤหัสบดีเล่นสั้น stop loss 0.57 TP 72 ตังค์แผนนี้พอใช้ได้ไหมอ่ะ ลองดูนะครับ ถ้าวันพฤหัสก็คือวันที่15 15 พี่เขาจะใช้ stop loss เป็น 52อู้ มันจะลึกเกินไปนะพี่นะ แนวต้าน 72 มันจะไม่คุ้มเลยครับ ครับ คือตำแหน่งที่ซื้อเนี่ย นะครับ อยู่ดีๆ คือไม่รู้ว่าซื้อเพราะอะไรนะ คือวันพฤหัสมันเป็นแท่งแดงร่วงลงมาอย่างนี้เนาะ มันไม่มีสัญญาณซื้อใด ๆนะครับ และทีนี้อ่ะ ไม่มีไม่เป็นไรครับ แต่อยากซื้ออ่ะก็ซื้อในตำแหน่งนี้ ดูนะ เวลาขาดทุนอ่ะ จะขาดทุนประมาณเท่านี้ครับ ดูแท่งนี้นะ ส่วนเวลากำไรครับ ก็จะกำไรประมาณเท่านี้ครับ จะกำไรมากกว่านิดหน่อยครับ แต่เนื่องจากมันไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะมีแรงขายกดมาขนาดนี้ครับ จากข้างบนนะลงมากดข้างล่างแบบนี้นะมันก็กดลงต่อ เพราะฉะนั้น risk to reward เนี่ยประมาณ1ต่อ 1.2ผมตีด้วยสายตานะ ประมาณ1ต่อ 1.2 แต่โมเมนตัมเป็นขาลง ก็ลองดูว่า มันจะคุ้มไหม ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าที่จะคุ้มเสี่ยงนะครับ หุ้นมีหลายตัว ไม่จำเป็นต้องมาเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับ THREL ครับทุน 2.14 ขอแนวรับแนวต้าน มันเพิ่งกลับมาปะ THREL 2.14 ก็คือโซนประมาณนี้นะครับ จริงๆ แนวรับแนวต้านเนี่ยมันยังทำฐานไม่ได้เลยนะครับ ชุดนี้มองว่าเป็นการขึ้นขาเดียว แล้วก็ต้องรอดูการพักตัวก่อนนะครับ ว่าจะยังไงต้องรอสัญญาณการกลับตัวอะไรก่อนคือมันยังไม่มีอะไรเลยนะ คือทั้งชุดเนี่ยเป็นขาลงมาโดยตลอดเนี่ยเห็นไหมแล้วตรงนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านยังไม่มีนะครับ ขอแนวโน้ม VGI ก็มีคนถามมาตลอด แล้วก็บอกตลอดเลยนะว่ามันเป็นขาลงแบบลงเละเทะนะเนี่ยเห็นไหมลงเละเทะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเตือนด้วยนะ ที่บอกว่าขึ้นมาชุดเนี้ยเนี่ยพักตัวออกข้างจริงๆอันนี้ยอมรับเลยเป็นการพักตัวออกข้าง แต่มันไม่มีสัญญาณการกลับตัว มันยังไม่เกิดการกลับตัวในคลื่นย่อยหรืออะไรด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นต่อให้เป็นการพักตัวออกข้าง แต่โมเมนตัมทั้งชุดเป็นไงฮะ ขาลงจาก 7 บาทเหลือบาทเดียว แล้วขึ้นมาได้แค่ 2 วันเนี่ยจะคิดว่ามันกลับตัวมันเป็นไปไม่ได้นะครับเนี่ยแล้วมันก็ย่อลงมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังมองว่ามันก็คือขาลงที่แรงๆเนี่ยแหละครับ อยู่ดีนะ อ้าวจบแล้ว จบซะงั้นเลยนะคำถามค่อนข้างน้อยนะช่วงที่เป็น หุ้นขาลงอ่ะคนก็จะเริ่มดูรายการน้อยใช่ไหมเหลือแค่ 5,800 คนนะ ปกติเนี่ยต้อง 6,000 6,000 กว่าแล้วนะ นะ ก็ไม่เป็นไรครับคนไม่ชอบหุ้นถูก คนชอบไปแย่งซื้อตอนราคาแพงๆนะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ยอย่างตัว TTB ก็เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ย พูดตั้งน่าจะ ไม่ต่ำกว่า3วัน นะในการจัดรายการของเราไม่ต่ำกว่า3วันแต่คนที่มาถามแล้วบอกทุนของตัวเองมาเนี่ย ไม่มีใครที่ได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า 1.80 เลยนะครับ อย่างเก่งที่สุดคือต้นทุนอยู่ประมาณ 1.84 ซึ่งแบบ ตรงนี้ต่ำกว่า 1.8 หมดเลยครับลูกพี่ทำไมไม่มีใครเอาครับ แต่คนจะไปเล่นกันตรงนี้ครับ เผลอๆติด 1.88 ด้วยซ้ำครับ แล้วก็มันย่อลงมาทำยังไงดีครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ <laughs> เล่นแบบคนมีตังค์ฮะแต่ผมเล่นแบบคนไม่มีตังค์นะ ผมจะชอบเลือกหุ้นให้มัน มีจุด safety อ่ะเวลาซื้อมันต้องมีความได้เปรียบ ไม่ว่าอะไรก็ตามนี่อย่างนี้เนี่ยอ่ะนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวคอยดูนะคอยดูเลย ตรงเนี้ยไม่เล่นกันหรอกนะครับกระชากไปปุ๊บ กระชากไป ปั๊บ บางคนได้ 11.5 ยังดีบางคนอาจจะได้ 12.2 อ่ะสมมตินะสมมติอันนี้สมมตินะฮะเป็นเหตุการณ์สมมติ 12.2 ยังไปต่อไหมครับ มันต้องมีคำถามอย่างเงี้ยเชื่อผมไหมเดี๋ยวรอดูนะในอนาคตขึ้นมาปุ๊บ 12.2 อ้าวนี่อ้าว ผมซื้ออะไรเนี่ยมันขึ้นมาชนต้านเนี่ยผมกลัวตกรถ อ้าวเอาละ ไกล stop loss นี่ก็ไม่ซื้อ stop loss ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ นะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับหรือ CPF อย่างนี้ ตรงนี้ไม่เล่น ปั๊บ19 บาทเอาไงต่อฮะมันจะไปยังไงต่อฮะ หรือ 19.5 ฮะมันจะไปยังไงต่อฮะ <laughs> ขอแนะนำด้วยนะฮะ คือแบบไปเล่นแม่งชนต้านแล้วฮะ ชนต้านถามว่าโอกาสจะไปต่อไหมต้องรอดูด้วยว่าการพักตัวตรงนั้นเป็นอย่างไรถ้าพักตัวไม่ดีก็มีโอกาสย่อต้นทุนไม่มีความได้เปรียบนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยปั๊บ stop loss ตรงนี้ ค่อนข้างได้เปรียบ โอเคไหม ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปใครที่อยากได้คอนเทนต์พิเศษจากช่องของเรานะซึ่งผมมองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเพียง300 บาทเท่านั้นเองสมัครที่ใต้คลิปตรงนี้เลยครับคำว่าสมัครกดปึ้งเดียวนะฮะแทบจะไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเลยครับคุณก็จะได้สิทธิ์ก็จะเป็นเนี่ยเป็นสมาชิกอย่างคุณเกียรติแก้วเนี่ยเป็นสมาชิกมา5 เดือนแล้วนะครับนี่เราจะต้องอะไร cheer up นะครับใครที่เป็นสมาชิกเนี่ยนี่1 เดือนใช่ไหมครับเป็นสมาชิกนี่พี่ฉุยสมาชิก10 เดือนโอ้แต่พี่ฉุยวางแผนยังไม่ค่อยโอเคเลยนะมีอะไร ปรึกษาผมได้นะหลังไมค์นะพี่ฉุยนะ คุณน้องสมาชิกใหม่แบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วใครที่เป็นสมาชิก สามารถ request คำถามเนี่ยผมมาไล่ตอบแบบละเอียดนะบอกเลยละเอียดแต่ละคำถามเนี่ยผมดูไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมง แล้วก็ในการทำคลิปก็อาจจะ2ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับก็ไล่ดูเนื้อหารายละเอียดของหุ้นตัวนั้นให้อย่างครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ